พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED
สมัยเด็กๆนะครับเวลาที่รับประทานไก่เนี่ยชิ้นส่วนที่พลชอบมากที่สุดก็คือน่องไก่น่องโตๆเนี่ยแหละครับวันนี้เราจะมาปรุงเมนูน่องไก่กันนะครับซึ่งน่องไก่ตัวนี้จะเคลือบมาด้วยซอสที่มาพร้อมกับรสชาติเปรี้ยวหวานจากธรรมชาติครับมาเริ่มที่ตัวซอสกันก่อนนะครับซอสของเราเนี่ยครับส่วนประกอบเนี่ยพลหยิบจับจากส่วนประกอบที่เรามีติดครัวนะครับนั่นก็คือซอสมะเขือเทศกระเทียมนะครับบดลงไปให้กลิ่นหอมให้รสชาตินัวๆนะครับแล้วก็ยังมีประโยชน์ด้วยนะครับพลใช้กระเทียมบด2กลีบด้วยกันครับความหวานของเรามาจากน้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มไก่สำเร็จรูปได้เลยนะครับอาจจะดูแบบมีพริกอยู่บ้างแต่ไม่เผ็ดครับนอกจากนั้นก็จะมีโชยุให้ความเค็มครับและสำหรับรสเปรี้ยวในซอสตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรสเปรี้ยวที่พลอยากจะแนะนำครับนี่คือผลิตภัณฑ์น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลตรา KEWPIE นะครับรสชาติของเขาเปรี้ยวละมุนหอมกลิ่นแอปเปิลหมักมั่นใจมาตรฐาน KEWPIE ครับเราจะใช้อยู่ที่2ช้อนโต๊ะนะครับซึ่งน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลตัวนี้นะครับเขานำเข้า Apple Cider Vinegar เข้มข้นจากประเทศอิตาลีครับผมหลายคนอาจจะมีข้อสงสัยนะครับว่า Apple Cider Vinegar เนี่ยรับประทานอะไรยังไงได้บ้างนะครับเราใช้อยู่ที่ 1 ช้อนชาถึง 2 ช้อนชานะครับผสมกับน้ำสะอาด 1 แก้วดื่มทุกวันเลยครับช่วยทำให้ระบบขับถ่ายระบบของร่างกายของเราเนี่ยครับมีสมดุลที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนั้นเราก็ยังนำมาทำขนมได้เยอะแยะมากมายนะครับรวมถึงอาหารนะครับมาทำเป็นสลัดนำมาทำเป็นน้ำซอสนะครับนำมาทำเป็นน้ำหมักนะครับโอ้ได้ทุกอย่างเลยครับเราจะผสมตัวซอสให้เข้ากันนะครับและเดี๋ยวเราก็จะไปหมักกับน่องไก่ในการหมักนะครับพลจะใส่ในถุงถนอมอาหารเพื่อทำให้ตัวซอสของเราเนี่ยเขาสามารถเคลือบชิ้นไก่ได้ทั่วๆนะครับนี่นะครับเวลาที่เราใส่ในถุงหมักเนี่ยครับมันจะทำให้เราสามารถนวดชิ้นไก่อะไรได้อย่างง่ายดายนะครับไก่ของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะวันนี้พลใช้น่องทั้งหมด12น่องด้วยกันนะครับถ้าเราใส่ในชามผสมนะครับซอสที่เราจะเอาไว้ใช้หมักเนี่ยอาจต้องมากกว่านี้สัก 3-4 เท่าเพราะว่าไม่งั้นมันไม่ท่วมไก่ใช่ไหมครับแต่พอมันอยู่ในถุงเนี่ยครับมือเราไม่ต้องสัมผัสชิ้นไก่นะครับเราคลุกเคล้าอย่างนี้นะครับนวดนวดนวดเขาแล้วก็แถมยังไล่อากาศได้ด้วยก็จะทำให้ตัวซอสเนี่ยครับเคลือบทั่วชิ้นไก่ดีครับถึงขั้นตอนนี้นะครับเราเก็บในตู้เย็นนะครับ 3-6 ชั่วโมงเลยครับยิ่งเยอะเนี่ยครับก็ยิ่งจะซึมเข้าเนื้อไก่ได้อย่างดีครับไก่อันนี้นะครับพลหมักไว้แล้ว3ชั่วโมงครับผมหลังจากครบ3ชั่วโมงนะครับพลก็จะเปิดเตาอบ180 องศาโปรแกรมพัดลมนะครับและไก่ของเราเนี่ยเอาออกจากตู้เย็นก่อนสัก20 นาทีนะครับจะดีมากเลยเพื่อให้ตัวไก่เนี่ยเขาได้คลายความเย็นลงเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราจะนำไก่นะครับจัดเรียงบนถาดอบพลรองด้วยฟลอยด์นะครับจะได้ทำงานง่ายๆเวลาที่เราล้างเราจะไม่ใส่น้ำซอสลงไปด้วยนะครับเราจะแยกน้ำซอสไว้ซึ่งไก่ของเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้เวลาอบรอบแรกอยู่ที่25 นาทีก่อนครับแล้วเราค่อยนำออกมานะครับเคลือบซอสไปทีละชั้นทีละชั้นอาจจะใช้เวลาเล็กน้อยนะครับแต่ความอร่อยต้องบอกเลยครับว่าคุ้มค่าครับซอสที่เหลือนะครับเทออกมาใส่ไว้ในหม้อก่อนเลยครับรอบแรกนะครับ25 นาทีก่อนครับ นำเข้าอบต่อนะครับ 10 นาทีครับ สีสวยขึ้นตลอดเลยนะครับเอาละพอออกมาอีกทาซอสอีกครับผม กลิ่นหอมมากทีเดียวครับเนี่ยฮะน้ำซอสของเรานะครับจากเยอะๆเนี่ยครับเราค่อยๆทาไปเรื่อยๆตอนนี้ใกล้หมดแล้วครับรอบสุดท้ายเรานำเข้าอบ15 นาทีครับ รวมๆแล้วนะครับเราก็ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงนะครับโอ้โหได้อาหารที่น่าทานมากเลยครับและที่สำคัญเราทำพอชั่นใหญ่ๆนะครับรับประทานกันได้ทั้งครอบครัวรวมไปถึงข้างบ้านด้วยเลยครับ ใครที่อยากจะลองใช้นะครับน้ำส้มสายชูแบบผลนะครับน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลตรา KEWPIE นะครับง่ายๆครับท็อปนะครับกูเม่มาร์เก็ตโลตัสบิ๊กซีแม็กแวลูหรือซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปได้เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเป็นเมนูง่ายๆที่พลอยากจะให้ลองนะครับและนี่ก็คือน่องไก่เคลือบซอสเปรี้ยวหวานครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ